สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับเราใช้ไมค์ Saramonic BTW นะครับตอนนี้จะเป็นไมค์บลูทูธครับซึ่งเราเชื่อมต่อผ่านบลูทูธนะฮะไม่ได้ใช้ตัวรับใดๆนะครับฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถที่จะเสียบชาร์จไปได้นะครับแต่ว่าทีเนี้ยจริงๆอ่ะตัวรับทั่วไปมันก็เสียบชาร์จไปได้อยู่แล้วนะแต่ว่าอันเนี้ยคืออ่าเราสามารถใช้ชาร์จไวเสียบชาร์จไปแล้วก็พูดไปได้เลยนะครับซึ่งเราบันทึกด้วยแอป Saramonic นะครับ แอป Saramonic เนี่ยดาวน์โหลดได้บน Store นะครับซึ่งเปิดแอปมาแล้วก็กดตรงวิดีโอนะครับกดบันทึกนะครับฉะนั้นเนี่ยเวลาเราบันทึกเนี่ยมันจะมีเกณฑ์ที่เป็นตัววิ่งวิ่งวิ่งนะครับทำให้ทราบว่าเสียงเข้าไมค์ครับซึ่งเสียงที่ทุกคนได้ยินตอนนี้นะครับก็เปิดทีวีอยู่แล้วก็อยู่ในห้องนะครับแล้วก็เราเปิดเนี่ยระดับที่เสียงของไมค์เนี่ยครับตอนนี้มันจะอยู่ที่สูงสุดเลยครับก็ลองฟังดูนะครับว่าเสียงที่ได้ยินเป็นยังไงนะครับซึ่งเราคิดว่าเสียงที่ได้ยินเนี่ยมันดีกว่าเสียงไมค์มือถือแน่นอนนะฮะแล้วก็น่าตัดเสียงรบกวนต่างๆได้พอสมควรเลยนะครับอันนี้ก็เอามาให้ฟังนะครับว่าเสียงที่ได้ยินเป็นยังไงแล้วก็ใครสนใจก็กดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับนอกจากนี้นะฮะในส่วนของการถ่ายเนี่ยมันจะเป็น เอช ดี ก็คือ เจ็ดสองศูนย์ พี ครับอันนี้จะเป็นข้อจำกัดของทางแอปเขานะฮะซึ่งจะบันทึกผ่านแอปนะครับโดยเป็นไมค์นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้มือถือนะครับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า Ultra นะครับเลือกโหมดอื่นๆนะครับแล้วก็เลือกโหมด Pro Video นะครับอ่าตรงนี้นะครับมันสามารถที่จะเลือกไปใช้ไมค์บลูทูธได้เช่นกันครับเพียงแต่ว่าในโหมด Pro Video เนี่ยกับแอป Saramonic ตัวเนี้ยมันจะไม่ได้มีการสั่นนะครับปกติเวลาเราถ่ายวิดีโอแล้วไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องนะครับการสั่นมันจะอยู่ที่ตัวแอปมือถือนะฮะถ้าเกิดว่าคุณใช้แอปอื่นๆเนี่ยอ่าอันเนี้ยใช้ขาตั้งกล้องไม่มีปัญหานะครับอ่าแต่ถ้าเกิดคุณเดินไปพูดไปเอ่อมันอาจจะสั่นนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ใช้แอปของตัวกล้องมือถือโดยตรงมันใช้แอปต่างหากก็คือแอป Saramonic ในการบันทึกวิดีโอนะครับตัวนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดนิดนึงที่คุณก็เลือกเอาว่าคุณจะใช้งานแบบไหนนะครับวันนี้ให้ฟังกันนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็เสียงก็เข้าไมค์บลูทูธเรียบร้อยแล้วนะครับสะดวกมากๆโดยที่บางทีเราถือมือถือเนี่ยถ้ามันมีตัวตัวเขาเรียกว่าตัวส่งสัญญาณนะครับซึ่งเสียบกับท้ายมือถือเนี่ยฮะมันก็อาจจะทำให้เราถือมือถือได้ไม่ถนัดปกติถ้าเราถือมือถือเนี่ยเราถือมือถือเป็นแนวตั้งแบบนี้ครับมันจะมีตัวที่เสียบข้างล่างได้ถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราถือมือถือแบบเนี้ยมันมีตัวที่เสียบอ่ะมันจะทำให้เราลำบากในการจับถือนะครับจะต้องจับถือสองแบบถึงมือสองมืออย่างนี้แบบนี้นะฮะ หรือไม่ก็ต้องใช้ตัว ที่จับไปถือแบบนี้ หรือว่าใช้ตัวไม้กันสั่นนะครับ อันนี้ก็มาแนะนำกันถ้าใครสนใจตัวไมค์ตัวนี้นะครับ ลองฟังเสียงนะครับ แล้วก็สนใจได้เลยครับ Saramonic BTW Bluetooth Wireless ใช้คลื่น สองจุดสี่ ครับ